ธอต้องกดไม่ถนัดหรอก นี่เช็ดหน้ากล้องเลยเหรอ เอาทิชชู่เช็ด
เสร็จแล้วเออเนี่ยเห็นไหมแสงตรงนี้สวยกว่าตั้งเยอะนี่
เช็ดหน้ากล้องเลย
เช็ดแล้วเช็ดแล้ว
เช็ดอีก กดกด
อืม
ดีขึ้นไหม
อืม เอามัวเร็วจะบ่ายโมงไม่ได้หมดเลยอะไร อ่ะ นี่เดี๋ยวนี้ วันนี้นะครับ
ฉันฉันว่าคนมีคนไม่ได้กิน
เราก็มาอยู่ที่สุกี้ตี๋น้อยนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็ จะมากินไอ้นี่กันแล้วนะครับ คือว่า
อยากกินบะหมี่หยก จะได้กินให้หมด ดีอยู่ไหม
กินเองเลย
ไม่ไม่
กินเองสิ
กินกินเองแต่กินไม่ได้แต่ถ้ามีคน มาเร็วมาเร็ว คำเดียวเลยเหรอคะ
เออ
มันไม่ติดคอแย่เหรอคะ
เอาเร็ว เร็วเร็ว เออ <laughs> กินไปจ้ะ อืม โอ้โหอืม เฮ้ยหัวใจ เธอฉันนั่งไม่ถนัดเลยอ่ะ ทุกคนเขามองใหญ่เลยเธอดูสิเนี่ยตายแล้วเขาอิจฉาโต๊ะนี้เนาะไม่อ่ะเอาให้หมดเลยหม้อเร็วๆมาตักกันแล้วเร็วๆดูจะเห็นหมดแล้วเร็ว ตักในหม้อเร็วนี่ นี่ ตักในหม้อ
ใครสั่งมา
เอาไปเหงือก ไม่หรอกค่ะ เร็ว เร็วคนเขามองแล้วเนี่ย ไม่อิจฉาเนี่ย เอาไม่เร็ว จะผัก อ๋อ เดี๋ยวจะผักก็คือ อ่ะ
หล่อนแล้วหล่อนไม่หล่อน
มันมีแต่ผักแล้วเนี่ยเนื้อหมดแล้ว นะ แล้วไหนน้ำฉันนะ
เดี๋ยวไปเอาอีกหล่อน
อืม
เดี๋ยวค่อย มันคือชีสเผาเหรอ มันยาวเลย
เอาชามะนาวก่อนเลย
แล้วก็เออนี่ก็สิ มามาเดี๋ยวนะกดด้านข้างไง